มึง
เทล lk เบอร์อะไร
มึงคิดว่าหมด
เดอะบอสยูซี่พี่เทล
ไม่รู้แต่เยอะอยู่นะหมด
แต่ละองค์เฮียอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ เดอะบอสยูซี่ใครเนี่ย
เรางานมาหนึ่งร้อยล้านเราเสียเกาะไปประมาณพันกว่าตัว
ยึดแม่
จำนวนแปดคน
เอ้ยรับคนเข้า เอ็ม เค ขอ no comment เอ้ย comment เน้นคอมโบ
ใช่พี่
พันกว่าด้วยไม่
ใครวะ
เป๊ะ
ฮัลโหลครับ
นั่งกันร้านเนี่ยเกาะพี่
ใครวะบอสยูซี่ฮัลโหลครับ
ไม่พี่เดี๋ยว
เออว่าไงเต็ด
พี่พี่เรียกผมเหรอพี่เรียกผมเหรอ
อะไรนะ
พี่เรียกผมเหรอเห็นเพื่อนผมบอกอ่ะ
เออถามหามึงเห็นมึงจะออกแก๊งไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่ใช่
ทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ
ไม่ค่อยว่าพี่ช่วงนั้น
ทำอะไรอ่ะทำไมอ่ะ
พี่หมู
เรียนเหรอ
เออผมติดศูนย์เยอะจัดเลย
แต่พี่หมูเป็นคนที่อยู่กับหนูมาตลอดเลยนะ
เรา เอาไปแก้มันปิดเทอม
ถามหามึงเฉยๆกูเห็นมึงเหมือนมีเพื่อนมึงเครียดๆนะไอ้เต็ด
อะไรอะไรนะพี่
ดูเหมือนมีเพื่อนมึงเครียดๆนะ
ใครครับ
ไม่รู้เหมือนกันน้องดูมันเครียดๆอ่ะใครไม่รู้เหมือนกันไม่รู้อ่ะพี่เห็นเครียดๆอะแต่แต่กูถามหามึงกูเห็นมึงหายไปไงไม่น่วง
ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าเลยพี่ผมเลยพักก่อน
ล่ะ
เออโอเคพี่
ได้น้องฟาเต้ได้โอเค
พี่ไม่
เอ้าก็เพราะว่าหนู
ต่างกับเศร้าเศร้าเศร้านะ
ไม่ก็หนูรักตัวเองแล้วไงเข้าใจไหมคือหนูอารมณ์ดีเพราะว่าตัวเองไม่ได้อารมณ์ดีเพราะใคร
หรอ
สรุปสรุปพวกในแก๊งนี่คือไม่มีอะไรที่แบบทำให้อารมณ์ดีเลย
พวกกูเป็นพูดผีอ่ะ
ไม่
เออไอ้เหี้ยจุ้งไม่งี้วะ
ไม่ทุกคนในแก๊งก็ทำให้หนูอารมณ์ดีมีความสุข
แต่เมื่อกี้บอกหนูคนเดียวไม่มีอะไรทำให้หนูอารมณ์ดีเลย
ไม่ก็หมายถึงว่าหนูสามารถ
มันไม่ทันแล้วจุ้ง
ไม่ได้ดึงหรอกครับผมแซวมันเล่น
ด้วย
มันไม่ทันแล้ว
ไอติมไอติมหนึ่งศูนย์สี่สอง
หน้ากูเหมือนคนขายไอติมเหรอจุ้ง
เริ่มนี่หน่อยเลย
เรียกอะไร
หนึ่งศูนย์สี่สอง
ต้องขายน้ำเต้าหู้
เอ้ยพี่ตีเบอร์อะไรวะไอ้ไอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาเลยวะ
ไม่ก็ไม่มีหก
เฮียมาต้องก่อคู่นึง
อะไรของมึงไว้บู เราครับพี่ตีทำอะไรอยู่ครับพี่
กำลังหาคนเข้าแก๊งอยู่
ทำไมอ่ะพี่คนออกเยอะเหรอ
ก็ก็พอสมควร
เป็นคนตีนดิ
ลี่
อยู่ไหนถาม
พี่ตีพี่ตีอยู่ไหนอะพี่
อยู่หลาดกลาง
ไปหาได้ไหมเนี่ย
ได้
เดี๋ยวไปหา
เออ
มึงมึงเอ้ยไปปั่นพี่ตีได้เอ้ย
ยัดเยียดเองเหรอ
เฮ้ยมึงหารถสี่มาดิมึงหารถ
หัวร้อนช่วงเนี้ย
เฮ้ยมึงมึงหารถสี่มาดิไปป่วนป่วนพี่ตีด้วย
ทำไม
เบิร์ดดิเบิร์ดดิเบิร์ดดิไอ้แบ็คมาดิแบ็คแบ็ค
จะเป็นมีรถหกมาดิ
ไปหาปั่นพี่ตีด้วย
เนี่ยมีรถหกขึ้นมาดิ
เก็บไว้เถอะรถช้า
โอ้ยควายรถอย่างโง่เลยเหี้ยแบ็คมาคันนี้ดีกว่า
ใครไปปะ
เอ้ยสรุปเราเอาอาผ่านด้วย
อ่ะรถรถยาวอ่ะ
มีข้าวปะ
วันศุกร์นะวันศุกร์
เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นไอ้เกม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 ขึ้นขึ้น
เดี๋ยวกูจะไปขายมึงให้เฮียตีเขาฟัง
ไม่กูจะไปหาหัวหน้าเก่ามึง
คือ
ไม่เอา
ไม่มึง
เขาไม่ชอบผม
ใช่เหรอ
เออมึงอะต้องเป็นตัวโดนก่อน
เขาไม่ค่อยชอบ
เอาเราแบบว่ามึงย้ายมาเนี่ยนะ
สุดท้ายมึงก็ชนะ
ไอ้เพราะเพราะว่ามึงแบบย้ายมานี่เหรอ
ใช่
สิ สามหนึ่งสี่ขอขอขอข้าวหน่อย
เอ้ยเอ้ยไปเอาไปเอาไอ้จุ้งมาดิกูเอาไอ้จุ้งไปเล้าพี่ตีด้วย
จุ้งจุ้ง
ไอ้จุ้งอยู่ไหนจุ้งมานี่จุ้งจุ้งเอาไอ้จุ้งเอาผู้หญิงไปเล้าไอ้ตีเอ้ยไอ้ตี
หนูไป
พี่ตีพี่ตี
หนูจะไปเอาหมู
มันไม่อยู่มันไม่ได้ฟัง
จริงเปิดเผย
พี่โจพาไปไหนพี่โจ
อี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 แบมมาเฮีย
เฮ้ยไม่ไม่พาไปพาไปคาโนก่อนจะไปเอาหมู
อ๋อ
หมูอะไร
เอาไปพายจุ้งไปเอาหมูอันพี่เห็นน้องแบมบี้ในคาโน
ที่ไหนนะคาโน
อีแบมอีแบมเอ้ยขออีแบม
ไอ้ไอ้จุ้งได้หมูไอ้จุ้งเป็นสุลต่าน
ทำไมอ่ะทำไมจุ้งได้หมูอ่ะ
นานิลาให้
ให้
คือเขาซื้อตัวด้วยด้วยหมูเหรอ
ใช่
ไอ้นะเออได้ได้
หมูนี่มันกี่บาทอ่ะ
ยี่สิบล้าน
โอ้โห
เท่าติมเลยนี่ว่ะ
ไอ้จุ้งคนละสิบเอ็มอ่ะพี่ไหมจุ้ง
ไม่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 
เฮ้ยทำไมจริงจุ้งรวยจังเดี๋ยวนี้
ไหนปะคนไหนอะจุ้ง
อยู่ไหนวะน้องแบมบี้
จุ้งอยู่ไหน
ไหนวะน้องแบมบี้ไหนวะ
ใครรู้ตัว เอาไปไหนแล้วอ่ะ
มีคนมาหาจุ้ง
มัน
อยู่ไหน
อยู่แลนเขียวเหรอ
แรงเขียวครับแรงเขียว
ไอ้มึงเอากูลงก่อนเอากูลงก่อนเดี๋ยวกูไปกับพี่โจก่อน
ไหนวะ
อะไรแบมมึงจะไปไหนอะ
เดี๋ยว
ก็มาคันนี้ดิมันว่างนึง
นั่นไง
เขาบอกว่าไปเจอที่
นั่นไงมันจะทำความลับอะไรกันสักอย่าง
ไม่จะไปไหน
ก็ไปหาแบมบี้ไงจุ้ง
เขียวไงจุ้ง
เหมือนมึนอ่ะมึนเปล่าวะ
เขียวรู้ได้
ที่ทำการนะจุ้ง
รู้ดิเพื่อนบอก
อ๋อไหน
ได้เข้าวอลไหมนะ
อ๋ออ๋อเพื่อนบอก
โอ้โหไอ้จุ้งอย่างมึนอ่ะ
ได้เข้าวอลไหม
มันอยู่ในวอลด้วยซ้ำเนี่ย
เออหนูอยู่ในวอล
มึนจัดเลยจุ้งเอ้ยเฮ้ยน้องแบมบี้ทำไมเป็นอย่างงี้
ไม่ใช่นะไหนอ่ะ
ไอ้เล่อไหนละเล่อ
เฮ้ยเอาเฮ้ยมึงใครเนี่ยโอ้เด็กวัด
โอ้เด็กวัด
รูปหายไปแล้วซวย
เอาไหนอ่ะน้องแบมบี้อยู่ไหนไอ้จุ้ง
อยู่ไหน
ไหนอ่ะ
เขาบอกให้ไปที่ทำการไม่ใช่หรอเมื่อกี้กูได้ยินอยู่
อ๋อไปไปที่เทศเลยเหรอ
เออ
ไปที่ทำการทำการ
เมื่อไหร่ถึงวะ
เล็กจุ้งได้เป็นตัวตึงไม้อ่ะไปอยู่ในนามเบบี้อ่ะ
ครับผม
ว่า
พี่เทวเห็นเห็น
ตอนแรกว่าจะดึงมันเล่นไม้โอเคซะหน่อย
เออแต่ก็หนูตกลงไปแล้วอ่ะเนาะ
เออเสียดายว่ะรู้รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้
พลาดอ่ะ จริงต้องคุยไว้ก่อนนี้นะเดี๋ยวรอบหน้าต้องดิว
รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้เลยว่ะ
อันนี้ตัวแข่งใช่ไหมตัวแข่งโอเค
อะไรอ่ะไม้อันดับต้นๆของ FiveM
ต้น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 อดีจุ้งไม้วงไฟเหรอ
รออะไรอ่ะพี่เทวเห็นไฮไลท์หนูหรือยังหนู
ชิบหายดิหัวเบบี้ตายหาหมดอะตีกันเองอ่ะไอ้จุ้งอ่ะ
อย่าอย่าวิ่งพี่ไม่เอา
ยอไหนไหนไฮไลท์วะจุ้งมีเหรอ
โอ้แล้วไม่ดูโอ้ไอ้เหี้ย
ดูในไหน
ได้เหรอมันเขาได้เหรอ
เขาได้ ฮัลโหลน้องแบมบี้รีบอะไรเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะแล้วเป็นไรอ่ะ
โอ้ขอโทษน้อง
ใจเย็นแบม
พี่ติพี่ติส่งจีมาว่ะ
ต้องเทรดกับใครอ่ะนี่เหรอ
โอ้ยน้องแบมบี้จะยิงพี่ทำไม
เฮ้ยโดนเปิดแน่เลยว่ะพี่เดียวผมมีกลิ่นว่ะ
เทรดหมู
ใช่เหรอ จะเปิดเราอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้เดา
มันค่าเทรดเท่าไหร่อ่ะ
เปิดเราก็ชิบหายไปป่วงอีกแล้ว
เลขอะไรครับ
มีอะไร
หมดแก๊งแล้วนะทีเนี้ยถ้าคุณออก
รอบรอบนี้ตีเสร็จก็ออกแก๊งไม่กี่คน ตีรอบนี้อีกออกแก๊งกี่คนอีกเนี่ย
เฮ้ยแล้วทำไมแฟชั่นมันอะไรเยอะแยะเนี่ย
เอาตัวนี้แหละครับ เอาตัวเดิมอ่ะ ตัวหมู
เอาตัวนี้เหรอ
ปกติอะ
อย่าก็ถ้าจะเลียก็เลียแล้วเนี่ย
นายกครับวันนี้แฟชั่นใหม่แล้วครับ
หนูโอนแล้วครับนายกล้านหนึ่ง
มีข้าวไหมเทล
นายกคะลบแล้วเอาให้น้องหน่อยเลยเลียดีกดอีโมดเซ็กดีเนี่ยเร็วๆกดดี
ไม่มีอะ
แบม
เซ็กหนึ่ง
ถ้าเรียนแล้วได้หมูไหมครับ
หืมเซ็กหนึ่งเซ็กหนึ่ง
คุยอะไรกันวะ
พี่แบมเป็นอย่างนี้นะเว้ย
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะพี่นายกคือผมอาจจะสลับกันนะครับผมต้องเสียกี่ M
สลับอะไรนะ
พี่เทลหนูมีหมู
คือผมจะเอาไอติมมาให้ผมแล้วหมูมาให้เขาอะครับ
แล้ว
เออจุ้มไม่ดีใจด้วยเอาไปขายไหม
มีครับ
ไม่
แบ่งกับพี่นะจุ้ง
เป็นเซเลบ
พี่หมูซ่อมรถก่อนพี่โดนยิงล้อ
ไอ้จุ้งมันได้ยี่สิบ M เลยนะจุ้ง
นู่น
เปลี่ยนใจติมเป็นหมูเหรอ
หมูหมูตุ๋นอ่ะ
นานิลาให้แบ่งกับพี่อ่ะ
โอ้ย
คนละสิบ M จุ้ง
ที่ว่า
นานิลาไม่โกรหรอก
ครับผม ไม่ได้พี่นิลาให้มาใช้ไม่ได้ให้เอาไปขาย
มันใช้ยังไงอ่ะ
มันคลายร้อน
คลายร้อนเหรอ่ะกินไอ้นี่ดิเย็นๆอ่ะ
เป็น
ขายก็เท่ากันนี่หว่า
ไม่ถ้าเกิดเปลี่ยนหมูเป็นเป็นอะไรได้บ้างครับ
อยากได้มั่งว่า
ไม้กวาด
นี่พวกคนรวยนะพี่หมูนะ
เออ
ไอติมบ้างหมูบ้างอะไรบ้างเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยข้าวหมดครับข้าวหมดขอข้าวหน่อยครับพี่ปะ
ไม่มีมึงให้นายกเลี้ยงให้นั่นน่ะ
ตายซะ
ป้าขอป้าขอข้าวหน่อย
เร็ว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 
แบกเร็ว
ยอดดีมีแต่คนรวยเนี่ย
เอ้ย
แล้วอะไร
มึงตอนตอนเนี้ยช่วงรอยเทียวมึงจุดสคริปต์ให้จุ้งเลย
ๆเออไอ้จุ้ง
ครับป้า
ไอ้จุ้ง
หืม
เป็นเราวิตินะ
ว่า
หรือไปนั่งกวนวิติเล่นอ่ะ
อืม
กล้าไหมอ่ะถามคำเดียวใส่หมูแล้วด้วย
รอแป๊บนึง
นั่น
ไปถึงจุ้งอะรอบนี้ออกกี่คนว่าอย่างนี้นะ
รถคันนี้
ไม่ไปถึงอ่ะจุ้ง
ขอแวดๆอะ
ขอแบบตีตีเรียกตีเลยได้ปะ
ติเออเออเอาคอนเทนต์นะคอนเทนต์นะจุ้งนะเอาเลย
เรียกว่าอะไรไปเทศพูดว่าอะไรบ้าง
ไอ้โจนาไม่ไปคันเนี้ย
ไปได้
ถามถามว่าตีตีตีไหวไหมรอบนี้ออกไปกี่คนแล้วเนี่ย พูดอย่างเงี้ยเลยแล้ว
ดูก้าวร้าวมากเลยอ่ะ
มันก้าวร้าวอะไรจุ้ง
อุ้ย
จุ้งอยู่เอ็มเคไหมโอ้โหไว้ก่อนรอบวินายกมา ครับ ไม่ได้ยินเสียง
ผู้หญิงคนไหนเทรดเทรดหมูกับผมเมื่อกี้ เออเงินไม่เข้านะใครโอนเงิน
อ้าวไอ้จุ้งบิดไปอ่ะ
หนูโอนให้ใครอ่ะ
บีดอ่ะบีด
อุ้ยหัวหมอไปจุ้ง
หนูโอนให้คนที่ชื่อเกมเมอร์เด็กสไตล์
เรียบร้อยแหละชื่อแม่งพร้อมบิดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้พูดตามในวอลนะจุ้งฟังวอลไว้นะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปตามเอง
พี่ครับ
ขอบคุณครับนายกไอ้จุ้งเข้าวอลไป
เพื่อนเองเนี่ยไอ้เกมเมอร์อะไร
อยู่ในวอเนี่ย
ใครว่าเกมเมอร์
ไม่ได้จุ้งไง
เด็กสไตล์
ใครวะเกมเมอร์เด็กสไตล์
เทลเทล
เดี๋ยว
ใน
ถามว่าไงครับพี่บิ้ง
ว่างปะ
ครับทำไมครับ
เลดี้ซ้อมอ่ะ หาถงเบ้ง
โอ้โหว่าแล้วกูแรงงานต่างชาติชัดๆเลย
ขงจื้อ
วันนี้วันนี้มีซ้อมครับพี่บิ้ง
ขงจื้อแชร์ได้เปล่า
มีซ้อมมีมีมีซ้อมครับพี่บิ้งสี่ทุ่ม
ไม่ก็แค่ไปไปเซตไปเซตดูว่าเออพลาดอะไรอย่างเงี้ย
พี่เดียวไปเลย
แล้วเขาแก้เองเราก็แค่บอกเฉย
กี่โมงครับ
แล้วมั้งจะเข้าไปไหมล่ะพี่ส่งอันนี้ให้
เดี๋ยวไว้ไปดูก็ได้แต่ขอแป๊บนึงนะ
ครับ
บอกแล้วกูแรงงานทาสเลย
ไปเลยข้างหลัง
โอ้ยขวาขวา
คุณเหลือแค่นี้เหรอทิว
พูดตามในวอลใช่ไหม
เออพูดตามในวอลนะจุ้ง
ไอทิวเหลือโคตรน้อยอ่ะ
โอ้โหนึกว่าครอบครัวเอ็มเค
ดูก้าวร้าวนะพี่เดว
บอกว่าตีตีอยู่ไหมตีไอ้จุ้งมองตะโกนเลย
พี่เดวแต่มันดูก้าวร้าวเกินไปหรือเปล่า
เออจุ้งเองก็ทำเสียงแวดของเองอะมันน่ารัก
พูดพูดพูด
พูดว่า
ปรับเสียงก่อนปรับเสียงก่อนปรับเสียงก่อน
ตี ตีอยู่ไหมตีพูดดิ
พูดตรงนี้เลยเหรอ
เปิดวงตะโกนเลยจุ้ง
ซื้อมากี่บาทครับเนี่ยคันเนี้ย
คนนึงก็พูดภาษาญี่ปุ่นใส่กู
ซื้อมากี่บาทครับ
ที่บ้านนั่นแหละยืนกินไอติม
ไม่รู้ครับน้อง
เออมึงไปใกล้ๆก่อนสิ
บอกไปก่อน
ไม่รู้เลย
ได้กี่คนอ่ะพี่
นั่ง
นั่งตะโกน
นั่งได้หกคนนะ
โอ้รุ่นใหญ่
เออไอ้ยันแม่กูนึกว่ามาผ้าภาษาญี่ปุ่นอะไร
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันบอกมันนี่มันนี่ จุ้ง
บอกว่าตีอยู่ไหมตี
ตีอยู่ไหมตี
ครับว่าไงสุดสวย
บอกว่าตีช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ช่วงนี้กันไหนบ้างตี
บอกคำไรตี
คำไรตี
เปล่าครับ
บอกว่าโดนไปรอบนี้ออกแก๊งไปกี่คนนะ พูดไอ้จุ้ง ไอ้จุ้งจุ้งจะไปอย่างนี้ใช่ไหมจุ้ง บอกว่าตีรอบนี้ออกแก๊งไปกี่คน
ตีรอบนี้ออกแก๊งไปกี่คน
สี่ครับ สี่คน
บอกว่าตอนตีพี่ตีหายหัวไปไหนไม่เจอเลย
แล้วตอนตีพี่ตีหายหัวไปไหนยังไม่เจอเลย
ไม่รู้เลยครับ น่าจะโดน ทะเลดูดมั้ง
บอกว่าติดแต่หญิงไม่เอาน้องๆสักบาทเลย
แล้วสุดสวยถามทำไมเหรอครับ
บอกว่าติดแต่หญิงไม่เอาน้องๆสักบาทเลย
ติดแต่หญิงไม่เอาน้องๆสักบาทเลย
ติดหญิงอะไรไม่มีแฟน
ถามที่ เอ็ม เค ช่วงนี้ตีว่างไหม เอ็ม เอ็ม เค เค ช่วงนี้ตีว่างไหม
mkk ช่วงนี้ตีว่างไหม
ว่างว่างสี่อ่ะ มาไหมอ่ะ
เมื่อว่าหาคู่ซ้อมตีอยู่
อ๋อหาคู่ซ้อมตีอยู่ครับ
หาคู่ซ้อมตี ไม่ไปตีซิมบ้าซิมเบอร์อะไรพวกเนี้ยคนครบครบเพิ่งตีไปตีแล้วเหรอ
บอกว่าเห็นตีเหมือนกระสอบทรายดีเลยอยากตีเล่น
เห็นตีเหมือนกระสอบทรายดีเลยอยากตีเล่น
<laughs>
<laughs>
ครับผม
บอกว่าขอได้ไหมไอติมที่ปากอ่ะ ขอได้ไหมไอติมที่ปากอ่ะ
ขอได้ไหมไอติมที่ปากอ่ะ
มาเข้าสิ เอาไปเลยให้
พี่หมูคาบเลย
พี่หมูไปดิ
พี่หมู
อืม
คาบเลยเนี่ย
<laughs> ว่างเหรอ ว่างกันใช่ไหมนะ
เป็นเป็นไงบ้างครับพี่ตีช่วงนี้ว่างไหมครับพี่ ช่วงนี้ lk ว่างมากเลยครับพี่
มึงเพิ่งตีกูไปเนี่ยนะ มึงจะตีอีกแล้วเหรอ
ออกแก๊งไปสี่คนเลยเหรอครับพี่
ก็ปกติป่าวะพวก
เขาเอาเซตเซตใหญ่เข้ามาหรือเปล่า
ไอ ไอไอเต้มันออกเหรอพี่ผมเห็นมันโทรมาบอกว่า lk ว่างไหมเนี่ย
เออ มันออก
เห็นมันโทรมาถามว่า lk ว่างไหมเนี่ย
อ้าวมึงก็บอก มึงก็รับมันสิ มึงก็บอกว่างสิ
ผมเกรงใจพี่ตี
ไม่ต้องเกรงใจหรอก ถ้าน้องมันอยากไปก็ให้มันไป
ผมเกรงใจจริงพี่
เดี๋ยวมันจะข้ามหน้าพี่ตีเอาเกินเนาะ
ว้าย ต้องเกรงใจหรอกน้องอยากไปก็ให้ไป
ยังยังยังมีคำค้ำคออยู่พี่พี่ตีผู้มากบารมี
จริงครับ
ช่วงกูหายไปนานๆนี่มึงเล่นน้องกูหนักเลยนะเนี่ยพวกมึงอะแหมไอสัตว์
ไอสัตว์จากใครครับพี่ตี
กับมึงอะ
อ่ะ
อ่า ขอใหม่ครับ ไอสัตว์จากใครครับพี่ตี
เปล่าครับพี่เทลไม่มีอะไรครับพี่
ครับผม
ไอไอสัตว์กับน้องครับพี่เทลครับพี่
เออว่าไปอย่างโอ้ย
ช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นอะตามภาพ
แต่ได้ข่าวมาว่าหมกเอาเจ้าบ้านจะเอารถเลยนี่พี่ตีกะรวยเลยดิ
เอาคนเราเนาะมันก็ต้องมีบ้าง พัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย
พี่ตีอยากได้บ้านตรงไหนครับเนี่ยผมว่ามุมค่ายทหารนี่ใช่เลยนะโดดเข้าบึงอะไรอย่างเงี้ย ข้างหลังเป็นบึงค่ายทหารเงี้ยพี่ติน่าจะชอบนะครับ ค่ายทหาร
lk เล็งหลังไหนไว้
ไม่รู้เลยครับ ไม่รู้ว่ามันมีตรงไหนบ้างอะเด็
จริง ๆ ตรงไหนก็ได้แหละ แต่ขอให้ได้อะอยากได้ แล้วก็ ไปว่ากันใหม่
รถประมูลรอบนี้ถือเกินร้อยไหมครับพี่ติ
ไม่รู้เลยว่ะ น้องไม่บอกเลย แล้วพี่ก็ไม่ได้อยู่ประมาณสองเดือนอ่ะ
นั่น
ก็ไม่รู้จริงๆมึงเห็นพี่อยู่ในเมืองไหมล่ะ
เห็นนะ เห็น เห็นนะครับ
แต่ว่าพี่ไม่ได้มาตลอดนะ เอาจริงอ่ะ ช่วงเนี้ย แล้วก็ไม่ได้แบบอะไรเลยอ่ะ
ทำไมพี่ติช่วงนี้หายไปไหนครับพี่ ไปไหนอะ
ทำธุระ
อ๋อทำธุระ
อืม ก็เดี๋ยว ช่วงนี้ก็ก็จะอาจจะเข้าเมืองบ่อยขึ้นหน่อยก็ มาทุกวันแหละ แต่อาจจะไม่ได้แบบมานาน
อย่างนี้ อย่างนี้ เอ็ม เอ เค ก็ run เลยดิพี่ติ run ไหมครับอย่างเงี้ย
ก็ต้องดูก่อนว่า run ไม่ run run หรือร่วงก็ต้องดู
ไอเทลมึงถามกันดิจอจอฟ้า
ไม่กดดันใครหรอก
จอฟ้า YouTube จริงไหม
มีอะไรก็
แล้วแล้วเห็นที่เขาบอกกันว่าพี่ติช่วงพี่ติหายไปนี่ จอฟ้า YouTube เหรอพี่ เห็นเขาบอกกัน
อืม
ทำไมทำอย่างนั้นนะครับพี่ติ พี่ไปแคปมาจาก YouTube แล้วบอกมาบอกจอฟ้าเนี่ย
โอ้ยาวอ่ะเนี่ย
จริงๆนะครับพี่ติ
จอฟ้ากูนี่
เรื่องจริงนะครับเนี่ย
ไม่มีรอของกูนี่แหละ มึงคิดยังไงกับการเข้าชิงมะอันนี้เอาแบบสาระนะ มึงเลือกสาระได้ละเนี่ยเข้าชิงกับซิกซิกเนี่ย เอาแบบ
ซิกซิกเหรอ
ในมุมมึงเออ
ในมุมผมเหรอ ถามไม่มันมันถามเรื่องอะไรอ่ะ ถามเรื่อง ความมั่นใจเหรอหรือว่าอะไร
เออ นั่นแหละ ชนะไหมอะไรเงี้ย กลัวไหม
ไม่กลัวมั่นใจ เอางี้ดีกว่าพี่ติคือในเมื่อเรามาแข่งแล้วอ่ะเราเลือกทีมแข่งคู่แข่งไม่ได้หรอก
เออ
มันซุ่มเราก็ต้องมาพร้อมที่จะชนะทุกคนอยู่แล้ว
เย้ กูเจ็บใจจัดอ่ะ กูงอมจัดอ่ะวันนั้น
ทำไมอ่ะ
ไปกูไปไวจัดเลย ก็งอมไงทำไมอ่ะ ก็งอมไง กูสาโมไว้เยอะ โอ้โห
แล้วไม่
โคตรเซ็ง
ไม่ไม่เปิดกล้องเหรอครับพี่พี่ติวันนั้น
ไม่เปิดไอ้เหี้ยน้ำตาแตกอ่ะกูอะปิดกล้องหนีอ่ะนอนอะไอ้เหี้ยเปิดฝักบัวจอกจอกอ่ะกูหลับเลยวันนั้น
แต่แต่สูสีนะพี่ติวันนั้นได้ดูไหมพี่
ดู
สูสีไหม
สูสีแต่ว่ามันแบบแผนไม่สู้เขาแหละเขาโหดกว่าให้เขาไป ก็อยากดู lk สู้ได้ไหม
เอาดีๆพี่ติ
เอ้ยมึงก่อนเข้าไปเจอนี่มึงเจออะไรอะได้ไหมสไตล์ฮะ
ใช่ครับ
เป็นไงตึงไหม
เอาเอาแบบความจริงหรือว่าอะไร
ก็ความจริงก็คุยกันปกติเนี่ยเป็นไงมั่งตึง
ความจริง
หรือเปล่าแบบ
ความจริงผมว่า ดี เอ็ม เอสตาร์
ไม่ได้ดูกูไม่ได้ดูกูไม่ได้ดูเลย
ผมว่า ดี เอ็ม เอ สตาร์ตึงกว่าซิกซิก
มึงพูดอย่างนี้ออกไปมอโคกำหมัดเลยนะเว้ย
เอาเราพูดตามสถานการณ์ตอนนั้นไงตอนนี้เราก็ไม่รู้เพราะซิกซิกอาจจะเตรียมแผนอะไรมาตบพวกผมก็ได้
เป็นพระรองมาเยอะแล้วอ่ะเมื่อไหร่จะเป็นพระเอก
อ๋อ พี่ตี พี่ตี ป้าอะไรกันเนี่ย
เป็นพระรองมาเยอะแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะเป็นพระเอก
เอางี้ดีกว่าพี่ตีถ้าผมพระเอกเมื่อไหร่ผมขอไอติมตรงปากพี่ได้ไหม
กูไม่ให้
ทำไมอะไร
ไม่มันคือการปลุกไฟเว้ยน้อง
ก็ก็นี่ไงพี่เอาไอติมเป็นอาชีพ
อ่าฉีดอะไร
เสียเสียตีผู้มากบารมี
วันวันเกิดก็เลี้ยงหมูกระทะไปมึงจะเอาอะไรกูอีก
เลี้ยงเท่าไหร่วะเออพี่ตีเลี้ยงวันเกิดกูด้วยนะไอ้แบงค์มึงรู้ป่ะ
เอาดี
เลี้ยงเลี้ยงไม่เท่าไหร่วะพี่วันนั้นห้าร้อยไหม
จำไม่ได้จำไม่ได้
ห้าร้อยห้าร้อย
ตีน้อยอ่ะไอ้เหี้ยตีน้อยสองคนอ่ะกูบอกเลย
พี่ตีเลี้ยงวันเกิดกูอีก
ๆเขาเขารักมึงนะเนี่ยกูตรง
เออ เดี๋ยวโปรเจกต์ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาเดินเล่นอีกใช่ไหมครับพี่ตี
กูไม่คิดว่าพวกมึงทำแล้วนะเนี่ยเลิกทำแล้วมั้ง
ซุ่มครับซุ่มซุ่มซุ่ม
เปิดมาบั๊กเหมือนไอ้แบทเทิลลีก
แล้วแล้วแล้วตำรวจหน้าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่ตี
เปิดมา กูแม่งหมดไฟตัดไอ้เหี้ย ลาก่อนอ่ะถ้าแบบแบทเทิลลีก
ได้ข่าวว่าเจ็บหนักเลยนะเลยเนี่ยครับพี่ตี
ชิวๆชิวๆชิวๆไม่เป็นไรหรอกชิว ถือว่า คนเรามันจะหวังรวยอย่างเดียวก็ไม่ได้หรอกก็ต้องมียอมเจ็บยอมขาดทุนยอมอะไรกันบ้างเออ
จริงเว้ยเหมือนหุ้นนะพี่ตีนะ ลองเสี่ยงดูเว้ย
อุ่นหนักกว่านี้เยอะ
อุ้ย พี่ตีพี่ตีผู้มากบารมี
ไม่คิดอะไรหรอกชิวๆคิดแค่ว่าตอนนี้อยากให้น้องๆในแก๊งกูแบบมัน มีไฟกันบ้างตอนนี้มันหมดไฟกันกูเข้ามาเติมหาคนอยู่เนี่ย ขาดอีกคนนึงอ่ะ
อุ้ยเมื่อกี้บอกขาดสี่หาได้ไวขนาดนั้นเลยเหรอพี่ตี
จับใส่มาก่อนเดี๋ยวมันเล่นกิจกรรมไม่ได้
อืม
เพราะกิจกรรมแพ้ทุกกิจกรรมเลยตอนนี้
พวกพวกผมก็แพ้นะไอ้แบงค์เราแพ้ปะ
ๆโดนแซมบ้าทุกลูก
เออ
โดนทุกตานะ
ขอเหตุผลที่ทำไมถึงแพ้วะ
เอ้า
มันใส่นาโนพวกผมไม่ได้ใส่
เออเหตุผลเดียวกัน
อาจจะที่คนด้วยไม่รู้อ่ะก็ยี่สิบกว่า
อย่าไปจี้มันครับคนดูครับอย่าไปจี้มันนะ
มันก็มีผลแล้วนาโนอ่ะไม่ใส่ก็แพ้อะ เก่งแค่ไหนก็แพ้
เอาสรุปสรุปพวกผมชนะพวกผมขอไอติมพี่ตีได้ไหมพี่
ไม่ให้กูห่วงมากอันเนี้ย
ทำไมอ่ะใครให้อ่ะ
คาบไว้แล้วกูจะคาบต่อ
เดี๋ยวผมเลียต่อเองพี่ ไอติมกี่ เอ็ม อ่ะ
ยี่สิบยี่สิบ
โอ้ยี่สิบเองพี่ตีผู้มากบารมีอ่ะ
ไม่เอาไอสัตว์กูมีอันเดียวไม่เอาไม่เอา
ซื้อใหม่ครับพี่ตีซื้อใหม่
มึงก็ไปซื้อสิ
อืม
เนี่ยกูว่ายังไงมึงก็แพ้มาโคกับหมัดแล้ว
ฮะ
เขาปลุกไฟเขาปลุกไฟ
กูพูดจริง เออมึงไม่ไหวหรอก จำคำพูดกูไว้นะเมเทลคำพูดคำนี้จะหลอกหลอนมึงไปจนถึงนัดชิง
แต่แต่จริงนะพี่ตีพี่ตีเหมือนสมพรปากเลยนะพี่ <laughs> วันนั้นที่พี่นั่งเชียร์เอเคอ่ะพี่ตีบอกเนี่ยน้องมันชนะ win เดียวเดี๋ยวโดนซิกซิกตอนสามหนึ่งสมพรปากเลยพี่
<laughs>
ปากพี่ศักดิ์สิทธิ์จริงว่ะ
อย่าอย่า อย่าพูดอย่างนี้สิเฮีย
ก็แต่กลัวนะพี่ตีมาแช่งเราอย่างเงี้ยไอ้แบ็ค
เออ
ไม่
ไอ้เฮีย
กูอวยพรให้ไงคือปลูกไฟให้ไงเข้าใจไหม
กูกลัวว่ะ ครับพี่
คือ ถ้าเขาชนะกูได้อะไรไม่ได้แต่ถ้ามึงชนะกูได้อะไรอย่างน้อยก็มึงก็เอาชื่อเสียงกลับบ้านมาถูกป่ะ
จริงครับ
เออมันก็น่าภาคภูมิใจมันไม่ได้อิจฉาหรืออะไรเว้ยถ้าพูดกันตรงๆก็อยากให้พวกมึงชนะนั่นแหละ แต่ก็ถ้าแพ้กูก็จะล้อแค่ว่าเป็นเป็นพระรอง
มันก็มันมันก็
เมื่อไหร่จะเป็นพระเอก
มันมันก็เหมือนบอลน่ะนะ บอลแพ้บอลชนะ
ไม่แต่ถามว่าเอาความเป็นจริงกูเชียร์พวกมึงอยู่แล้วเพราะว่าพวกมึงก็อยู่ซัมเมอร์ถูกปะล่ะอยู่เมืองเดียวกันมันก็ต้องเชียร์กันอยู่แล้วนี่ถูกไหม
เชียร์จริงป่ะครับพี่ตี มันเปิดกล้องมา
แอบอะไร
และอีกอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งกูว่าแค้นด้วยกูแพ้ และอีกอย่างหนึ่ง
เห็นหลังประมูลนี่เฮียเฮียจะเล่าแล้วนี่
พี่ตีเชียร์จริงไหมครับพี่เปิดกล้องให้ดูหน้าได้ไหม
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่
เออ
พี่ยิ้มหรือเปล่าครับตอนบอกว่าเชียร์
ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยาวอ่ะเนี่ย ไม่เอา
เชียร์จริงหรือเปล่าครับ
ไม่เอา หลังประมูลลั่นอะไรกูไม่ลั่นหรอกกูพูดไปงั้นแหละ
เออใช่เหรอไอ้แบ็คพี่ตีบอกจะลั่นเราเหรอหลัง
สภาพยังไม่ลั่นเลยเลย
รออะไรอ่ะ
ประมูลอ่ะ
มึงเขาไม่กดของเซฟรอทีเดียวอ่ะเซตใหญ่อ่ะ
ชิบะแล้วเด็กของเราหมด
เหมือนจุ เหมือนจุใจอ่ะ
หมดแล้วไอ้เหี้ย อันนี้พี่พี่ตีเตรียมแผนรอเอาพวกผมแล้วเหรอ
เอาอะไรไม่เอาหรอก พี่ก็อยู่เงียบๆของพี่นี่แหละ
รอบแล้วก็พูดงี้เทล
กลัวไหวเย้ยไอ้แบ็ค ไอ้หลังประมูล
มึงจะไปมึงจะไปซีเรียสอะไรกับแก๊งกู
โอ้แล้วหลังหลังหลังประมูลผมไม่อยู่ด้วยเป็นเดือนนะพี่ตี
ไม่ตีหรอก
ไอเทลไม่อยู่อ่ะหลังบ้านคลิปหายวายบอดอ่ะ
ผมไม่อยู่เป็นเดือนอ่ะ
กูเห็นตาเขากระตุกเมื่อกี้
แก๊งมึงระบบแก๊งเป็นไงวะเล่าให้ฟังหน่อยดิทำไมถึงแบบรวยจังวะ
หืม
ทำไมถึงรวยจังวะ
เออนาโนเยอะจังอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อยดิแบบทำไงเก็บเงินกันยังไง
เอาเอาเอาแบบสาระไหมพี่ตี
เออ
ผมไม่มีนาโนในตู้เลยเล่นเนี่ย เอ็ม เค เอ็ม เค ผมไม่ได้ใส่นาโนเลย
มันสายขออ่ะมัน
ใส่ใส่บางคนอ่ะคนมีก็ใส่อ่ะ
แล้วแต่บางคน เขาไม่มีก็ไม่ใส่
คนไม่มีก็ใส่เออ ผมยังไม่มีเลย
ก็แสดงว่าพวกกูกากกว่าแค่นั้นน่ะ
ไม่ใช่ ฟาร์มไม่รู้หรอกของมันก็ใช้เยอะอยู่นะรอบที่แล้วหมดตั้งยี่สิบกว่าตัว
เอาง่ายๆคือกูกากถ้ามึงบอกมึงไม่ใช้นาโนแปลว่าแก๊งกูกากว่าแก๊งกูก็ใช้อยู่บางคนน่ะ
มันมันก็ใช้มันก็ใช้บางคนเหมือนกันคนมีมันก็ใช้มันไม่ได้กากหรอกพี่ตี
แต่ส่วนมากมันส่วนมากไม่ใช่
คิดไปเอง พี่ไม่สู้หรือเปล่าพี่ไม่ได้สู้เองดีดีกว่าน่ะพี่ตีอ่ะ
บางไฟไม่ใช่ทุกคน
ก็กูไม่อยู่ไง กูบอกอยู่กูไม่อยู่ไม่อยู่จริงๆแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าแบบเออกูเพิ่งจะกลับมาเนี่ย
เออ
แล้วเดี๋ยวรอดูกันไปว่าจะไหวไหมรอดไหมเก็บเงินแก๊งจะคนจะออกไหมอะไรไหมก็ต้องมานั่งดูกันนี้ล่าสุดหัวหัวก็ออกกันไปก็ทำไงอะก็ปล่อย
ไอ้แบงค์เราส่งเงินแก๊งวอลลัมเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ส่งส่งไม่ไม่ส่งนะก่อนหน้านี้ไม่ส่งตอนนี้เพิ่งกลับมาตอนนี้เพิ่งกลับมาส่งเพราะว่าประมูลรถ
ส่งส่งเป็นของวะ ว่าแต่แก๊งผมหนักอยู่นะพี่ตีก่อนจะมีของอ่ะไอ้ช่วงนั้นอ่ะไอ้งัดร้าน คนละเจ็ดรูปอ่ะพวกผมทำกันอ่ะยัง
ยังไงวะน้อง
เอาก็ทำหนักอ่ะถามไอ้แบ๊กเด็ก
ก็เหมือนก็ก็เหมือน เอ็ม เค เข้างัดบ่อยอยู่งัดเข้าแก๊งอ่ะ
งัดเข้าแก๊งหรืองัดเข้าตัว
เข้าแก๊งนะ
เข้าแก๊งดิพี่ตี ติดเรียกคำว่าติดเกมเลยอ่ะงัดอย่างนั้นอ่ะ
บ่าย
อยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ปะ
บ่ายโมง
มันต้องอยู่กี่ชั่วโมงไวแบ็ก
แต่ช่วงนี้คนก็
ให้เวลาแก๊งอะ
ไม่ได้ติดไม่ได้ติดคิวแล้วเนี่ยไม่ได้เก้าร้อยบวกบวกทุกวันแล้วเนี่ยพี่ตอนแรกยังพันหนึ่งอยู่เลยพี่กลับมาทีเหลือแปดร้อยกว่า มันเกิดอะไรขึ้นวะในเมือง
ไม่รู้อ่ะพี่ตีผมก็ไม่ค่อยเข้าเมืองว่ะช่วงนี้ซ้อมอย่างเดียวเลย เฉลี่ยประมาณนี้ปะ
เป็นใจ
หรือมันลดเยอะหรอ
เป็นใจให้โอเคเป็นแชมป์อ่ะปีนี้อะเนาะอย่างว่าแหละ เอ็ม เค เค กูโอ้ยปี
เอาโห
เอาพี่ตีไม่เอางี้ดิ
กูอย่างเซ็งอ่ะกู
แต่บอสบอสผมไม่เคยด่าพวกผมเลยนะ
กูก็ไม่ได้ด่าน้องๆนะกูไม่ได้ว่าใครเลยนะ
เมื่อกี้ได้ยินคำว่าปีพี่
ที่กูบอกกูหมายถึงว่าแบบมันเซ็งมันเซ็งมันเซ็งตรงที่ว่าแบบโอ้จะได้แชมป์ได้อะไรกับเขาหวังแบบเออ เฮียก็ตกรอบอะไรเงี้ยเซ็งจัดเลยวินท้ายโคตรเซ็งเลยนำอยู่ตั้งเยอะ
แต่น้องพี่ติทำเต็มที่แล้วล่ะ อับปีแก๊งกูไม่งอับปี คนน่าจะไปเดินเล่นสไตล์เยอะป่ะเออเมืองเปิดใหม่เยอะ
เขาจะไปไอ้นี่กันหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะคุยกันหรือเปล่าเรามาขัด
อ๋อเออว่ะเขาจะประชุมกันนี่หว่าโอเคครับพี่ติเดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมไปกันละมามาเยี่ยมเยียนครับ
เป็นพระเอก
เป็นห่วง
สักทีนะครับ
ครับผม
เป็นพระรองมาเยอะแล้ว
ได้ครับพี่ติ
เดี๋ยวจังหวะเป็นพระรองจังหวะฉุนนะ
พระเอก
จังหวะถ้าเกิดได้เป็นพระรองจังหวะฉุน
เดี๋ยวผมเป็นพระเอกเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาเยี่ยมเยียนนะครับพี่ติ
ครับผมเจอกัน
ครับผม
ครับ ไหนถึงไหนละไอคนที่มันจะมาเข้าแก๊ง
ไม่มีอะไรเลยครับพี่
ไม่มีเฮียอะไรเลยก็บอกว่าตาย
แหม่ยังได้
แต่ละคนไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย
แล้วบอกขาดหนึ่ง
ไม่ได้ต้ม ไม่ได้ต้มจัด
ไอ้เหี้ยแล้วบอกขาดหนึ่ง
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยแล้วบอกเราขาดหนึ่งไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ไม่มีเหี้ย
ไม่มีใครมาขอเข้าแก๊งเลยไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้มึงได้ยินเขาพูดเขาด่าน้องๆในแก๊ง
ไม่มันบอกว่าไอ้คนเข้ามาขอเขาไม่มีเหี้ยอะไรเลยมันบอกเงี้ย
อ๋อ แก๊งเราแม่งอับปี ไอ้เหี้ย ดีแล้วไอ้เหี้ยดีแล้วอยู่กับบอสเราทุกวันนี้
ดีแล้ว แหมอย่าอย่าให้บอสได้เป็นอย่างนี้เลย
โอ้โห
มันเสียสุขภาพจิตตาย
ตัดจัดเลยว่ะกูว่า
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ย ไม่หาจัด กูยังหาเหี้ยนั่นอยู่เลยไอ้สัตว์ที่แม่งมาพูดใกล้ๆหูกูอะ ที่มันถามว่ารถอันนี้รถอะไรอ่ะรถเท่าไหร่อ่ะไอ้เหี้ย นั่นแม่งพูดรัวๆกูนึกว่าแม่งพูดภาษาภาษาญี่ปุ่นไอ้เหี้ยกูหลุด
เอ็ม เค รับคนเข้าแก๊งมีเวลามีของ
ไอ้จุ้งเข้าดิจุ้ง
อะไร
เอ็ม เค เอ้ยไอ้จุ้งร้องไห้ไหม
ร้องก็เฮี้ย
เอเอล่ะล่ะ